ครับผมจะเล็กโกวพลัสวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกา ผมอยู่ในสวนทุเรียนของพี่ทศพลที่อำเภอพระแสงทศพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่อนามสกุล
ครับผมทศพลเจียรวงศ์ตระกูลนะครับบริษัทเกษตรโปรอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ่าอันนี้ก็คือตอนที่ผมมาตอนนั้นต้องการให้ทำดอกทุเรียนให้
ใช่ครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาคือฝนตกอยู่ตลอดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนั้นน่ะที่นี่แปลงเนี่ยผมให้ทำสารตอนนั้นคุณทำสารตอนที่เท่าไหร่
ทำสารวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับ
ยี่สิบเก้าสิงหา
ครับ
ตอนนั้นทำแล้วฝนก็ตกมาตลอดเลย
ใช่ครับ
หลังจากทำสารแล้วคุณทำอะไรอีก
ก็ทำสารแล้วก็ฉีดต้นนะครับล้างต้นนะครับ
ล้างต้น ใช่ไหมฮะอาการที่ต้นปลีแตกนี้เกิดจากการใช้แร่เทคโตมิก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะอะโทมิกแล้วก็บีเอ็มโปล้าง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ฉีดท้องกิ่ง
ฉีดท้องกิ่งสะสมอาหาร
อ่า สะสมอาหารคุณฉีดสะสมอาหารไปกี่ครั้ง
ประมาณสี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับ
แล้วก็ดึงดอก
หลังจากนั้นก็ดึงดอก
อ่า
ครับ
ก็ตอนนี้ถ้านับจากสิงหาตอนนี้ดอกบาน
ครับ ครับ
ดอกบานพฤศจิกาก็ถือว่าออกดอกจากนี่ถ้านับไปสองเดือนยี่สิบหกก็ประมาณยี่สิบหกกันยาแสดงว่าเริ่มเป็นไข่ปลา
ครับ ครับ
ถูกไหมเริ่มเป็นไข่ปลา
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้มาแบบนี้นะฮะดอกบานแล้วก้านยาวกว่าเถาตลิ่งชัน
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก้านยาวกว่าเพราะว่ารู้สึกผมมีให้คุณยืดจิ๊บไปทีหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ทุกกิ่งท้องกิ่งก็ออกมานะฮะแต่ข้อสำคัญมันยังมีชุดน้องตามมาด้วยแต่ส่วนใหญ่อ่ะมันก็คือชุดนี้ถูกไหม
ครับ
อ่าทั้งหมดที่ทำเนี่ยออกมาทุกต้นไหม
ทุกต้นครับ
ก็สภาพแบบนี้ถือว่าพอใจไหม
พอใจมากครับอาจารย์ครับ
อ่านี่มีการลาดพื้นนะครับแม้กระทั่งลำต้นเนี่ย
ครับ ครับ
ดอกยังออกที่ลำต้นเลย
ครับ
นะฮะเราจะดูรู้ว่าดอกเยอะไม่เยอะดูที่เกสรที่เขาหล่นเนี่ยทุกๆต้นนะครับทุกๆต้นเนี่ยเกสรอยู่หล่นพื้นเต็มไปหมดนะฮะก็แบบนี้ชุดนี้ก็เดือนนี้มันเดือนพฤศจิกาก็ชุดนี้ก็นับไปเลยอันนี้อันนี้หมอนทองถูกไหม
หมอนทองครับ
ก็นับไปเลยอีกสี่เดือน
ครับ
ก็พฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ปลายมีนา
ปลายมีนาตัดโอ้ปลายมีนาสองร้อยกว่าเลยเหรอ
ครับ ปลายมีนา ครับ
ราคาชุดก่อนจันทร์
ครับ
นะฮะก็ถือว่าชุดนี้ไม่ค่อยมีใครเห็นเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยมีใครมี
ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะอันนี้คือการทดลองระบบโปรพัทปีแรก
ครับ ปีแรกเลยครับ
แบบนี้มั่นใจเลย
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ